ละครสั้น FC เรื่อง คุณป้าข้างบ้าน ขี้อิจฉา ตามไปดูกันเลยนะคะ แสนดี ภรรยาผู้น่ารัก เธอมีลูกน่ารักอยู่สองคน ชื่อจงรักและภักดี ทั้งสี่คนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ลูกๆจ๊ะ กินกันเยอะๆนะ คุณคะ กินด้วยสิ ทำไม เบื่ออาหารฝีมือฉันแล้วเหรอคะ แหม ทำหน้าเขาสิ มีอะไรจะบอกหรือเปล่าคะเนี่ย
คือว่า บ้านหลังนี้ เราคงจะไม่ได้อยู่อีกต่อไปแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณ มีอะไรหรือเปล่า บอกฉันได้นะคะ บริษัทที่เรากำลังทำมันไม่ได้กำไร หรือว่ายังไงคะ
แหม ดูคุณทำหน้าเขาสิ <laughs> ตกใจอะไรขนาดนั้น ผมก็แค่จะบอกว่า เรากำลังจะย้ายบ้านหลังใหม่ เข้าใจไหม
จริงเหรอคะเนี่ย ดีใจจัง บ้านนี้เราอยู่มา10 กว่าปีแล้ว ถ้าได้ย้ายแสดงว่ากิจการของคุณดีขึ้นใช่ไหมคะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสายๆผมจะรับคุณไปดูบ้านด้วยกันนะ ลูกๆล่ะ จะไปหรือเปล่า
ผมยังไม่อยากไปครับพ่อ ผมอยากไปเล่นก่อน แต่ว่าผมอยากมีสระว่ายน้ำอะครับพ่อ ขอบ้านหลังใหญ่ๆได้ไหมครับ ใช่ค่ะพ่อ หนูอยากได้สระว่ายน้ำ แล้วก็มีสนามหญ้าด้วยนะคะพ่อ จริงๆนะคะเนี่ย ตื่นเต้นจังเลย แต่ว่าหนูจะตามพี่ชายไปเที่ยว หนูว่าหนูยังไม่ไปดูนะคะ ทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกมีความสุขกันมากๆในทุกๆวัน พี่รีบๆกิน หนูจะไปเล่นแล้ว ตื่นเต้นจัง แสนดีจ้าได้ข่าวว่าจะซื้อบ้านหลังใหม่เหรอจ๊ะ โอ้โห บ้านหลังเนี้ย จะไม่อยู่แล้วเหรอจ๊ะฮะ ไปร่ำรวยที่ไหนมาล่ะถึงจะได้ซื้อบ้านหลังใหม่ ถ้าเธอย้ายไปเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะเมาส์กับใครเลยนะเนี่ย ไม่ต้องไปไม่ได้เหรอฮะ ฉันว่าหลังใหม่กับหลังเก่า ก็คงจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอกนะ ว่าไหมอะฮะ ค่ะ คุณป้า พอดีว่าจะซื้อบ้านหลังใหม่นะคะ ว่าแต่ใครบอกคุณป้าเหรอคะ เพิ่งคุยกันเมื่อเช้าเอง หรือว่า ป้าแก จะติดกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านเรา <laughs> เฮ้ยคิดมากไปได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกน่า แต่ป้าแกก็รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรานี่นา น่าสงสัยจริงๆ ที่ป้าข้างบ้านรู้เรื่องของทุกๆคน เพราะแกเป็นคนสอดรู้สอดเห็น เรื่องทุกอย่างแกรู้ดีหมด ไม่ต้องสงสัยหรอกนะจ๊ะ ว่าฉันรู้ได้ยังไง เฮ้ย เรื่องแค่เนี้ย จริงๆเหรอที่จะย้ายบ้านน่ะ ฉันว่าถ้าย้ายไป ฉันกลัวว่าพวกเธอจะส่งกันไม่หมดนะจ๊ะ ว่าแต่บ้านราคาเท่าไหร่เหรอ เธอรู้หรือเปล่าอะฮะ2 ล้านหรือว่า3 ล้าน แต่ดูหน้าอย่างพวกเธอแล้ว ฉันว่า 7-8 แสนก็น่าจะพอละมั้ง คงไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะ หลังละเป็นล้านอะใช่ไหมฮะ หรือว่ายังไง บอกก่อนสิ จะรีบไปไหนล่ะ เดี๋ยวแฟนมารับแล้วค่ะ ฉันจะต้องไปรอที่หน้าบ้านนะคะ ขอตัวก่อนนะคะคุณป้า พี่ ไม่ไปดูบ้านกับแม่หรอ อยากไปแล้วว่า นะ อยากไปอ่ะ
แล้วทีเมื่อเช้าทำไมไม่ไปเล่า ป่านนี้พ่อกับแม่ก็ไปดูกันเสร็จแล้ว เฮ้ย ไปไม่ทันหรอกเล่นก่อนดีกว่า มา ยังไงเราก็ได้อยู่บ้านหลังนั้นอยู่ดี จะดูช้าดูเร็ว มันก็คือบ้านของเรา เข้าใจไหม เฮ้ย น้องสาวจอมยุ่ง
แต่หนูอยากรู้นี่นาว่าจะมีสระว่ายน้ำไหม ว่าจะมีสนามหญ้าไหม พี่ไม่อยากรู้หรอ
ไม่อยากรู้แล้ว ขี้เกียจเดิน
มีสุข ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ แต่เขาก็ยังปั่นจักรยานอยู่ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงมากๆ น่ะ แสนดี เธอดูสภาพสามีเธอสิ ปั่นจักรยาน แล้วอย่างนี้จะซื้อบ้านใหม่ได้หรอฮะ เฮ้ย ฉันว่าไปไม่รอดแน่เลย เชื่อป้าเถอะน่า
คุยอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ป่ะ แสนดี ไปดูบ้านกันดีกว่า
ไปค่ะ คุณป้าคะ ขอตัวก่อนนะคะ คุณป้าน่ะสิ ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไง ว่าเราจะซื้อบ้านใหม่นะคะ แกก็เลยมาถามใหญ่เลย
ช่างเขาเถอะ อยากรู้ก็รู้ไป
อะไรกัน ดูท่าทางก็จนจนกระจอก จะซื้อบ้านใหม่แล้วเหรอ ลูกสาวลูกชายฉันทำงานใหญ่โต ยังไม่เห็นอยากจะซื้อเลย อวดรวยไม่เข้าท่า เชอะ ผ่อนมาไม่หมด โดนยึดมา ฉันจะหัวเราะให้ฟันหักเลย เฮ้ย แต่ว่าบ้านหลังใหญ่หรือเปล่านะ ได้ข่าวว่าจะซื้อหลังท้ายซอยนี่นา หลังนั้นมันหลังใหญ่นี่นา ฉันต้องตามไปดูให้ได้เลยไปดูสิ
เป็นยังไงคุณ หลังนี้ ชอบไหม ผมว่าดีนะ ใกล้กับที่ทำงานของผมด้วย อีกอย่างหนึ่ง มันก็ซอยเดิมนี่แหละ แต่หลังใหญ่กว่า
สวยค่ะ สวยมากเลย หลังนี้ฉันก็มองมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่คิดเลยนะคะเนี่ย ว่าจะได้อยู่หลังนี้ คุณดูสิคะ สวยทุกอย่างเลย ตรงนี้เอาไว้อ่านหนังสือ และก็ทำกับข้าว ฉันชอบครัวมากเลยค่ะ ฉันขอดูข้างบนก่อนนะคะ โห บ้านสองชั้น ดีจัง ห้องน้ำกว้างมากๆเลยนะเนี่ย ว้า เสียดายจัง มีแค่สองห้องนอนเหรอ ถ้าอย่างนั้นจงรักกับภักดี ก็คงจะอยู่ห้องเดียวกันไปก่อน ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยต่อเติมเพิ่มก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นห้องของลูกนะ ดีจัง นี่ เอาไว้นั่งเล่น คุณคะ อยู่ไหนคะเนี่ย บ้านสวยมากเลยค่ะ ไม่ไปดูด้วยกันเหรอคะ โอ้โห บ้านหลังนี้จริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันก็มองมาตั้งนานเหมือนกัน บังอาจซื้อตัดหน้าฉันเหรอ คอยดูเถอะ ฉันเชื่อเลย อยู่ได้ไม่ครบปีหรอกน่าคอยดู
ผมมาดูหลายรอบแล้ว ว่าแต่ ถ้าคุณชอบ อาทิตย์หน้า เราย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำงานหนักเพื่อลูกและก็เมีย ขอบคุณจริงๆนะคะ ฉันรักคุณที่สุดเลยค่ะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า ไว้อาทิตย์หน้า เราค่อยมาอยู่นะคะ นี่ก็ไม่ต้องทำความสะอาดแล้วด้วย สะอาดมากๆเลย อ้าว คุณป้า ตามมาถึงที่นี่เลยเหรอเนี่ย ว่าไงคะคุณป้า มีอะไรกับหนูหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่มาดูเฉยๆว่าซื้อหลังไหน สรุปว่าซื้อหลังนี้เหรอ พอดีลูกชายกับลูกสาวฉัน ก็จะซื้อหลังนี้เหมือนกัน พวกเธอนี่ ซื้อตัดหน้าลูกชายกับลูกสาวฉันได้นะ เชอะ ซื้อไปเถอะ ค่อยดูเถอะ ต่อไปหลังนี้ก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี พวกเธอสองคนคงไม่มีปัญญาจะผ่อนหรอกน่า เฮ้ย ขนาดนี้มาอยู่ท้ายซอยแล้วเนี่ย แกยังตามมาอีกเหรอคะ ต้องทนใช่ไหมคะเนี่ย
ปล่อยแกไปเถอะน่าคนมีปม
โอเคค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องนี้บ้านน่ารักทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะ พี่ปอไม่ได้สร้างเองนะคะ ย้ำว่าไม่ได้สร้างเองนะจ๊ะ มันอยู่ในของ sakura เกมนี่แหละ ก็ใครอยากได้ ID ก็ตรงนี้เลยนะจ๊ะ บางหลังคือ ID พี่ปอหาไม่เจอแล้ว อันนี้ก็พอคิดได้ก็เลยอะ ลงไว้ให้นะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องถามนะคะว่าบ้านนี้ ID อะไร ไปแล้วจ้าทุกคน ใครดูจบอะได้ ID แน่นอน <laughs> ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย